iPhone 14 และ iPhone 14 Pro มาถึงมือของโอ๊ตแล้วนะครับ สดๆ ร้อนๆ เลยเนี่ยจับไม่ได้เลยนะ ร้อนมากๆ เลยก็เลยต้องขอวางอวดขิงไว้แบบนี้นะครับ คลิปนี้ไม่มีอะไรมากจะมาแกะกล่องกันไปพร้อมๆ กันนี่แหละ แล้วก็เดี๋ยวดูกันว่าพอแกะออกมาแล้วสีสันเปลี่ยนไปไหมดีไซน์เปลี่ยนไปหรือเปล่าแล้ว Dynamic Island ที่เขาให้มาใหม่เนี่ยจะเป็นไง หน้าตาของกล่องนะครับเหมือนเดิมกับ iPhone 12 iPhone 13 นะครับก็จะเป็นกล่องบางๆ เป็นกล่องกระดาษแบบนี้นั่นแหละ แล้วกล่องเนี่ยวัสดุยังคงเป็นกระดาษ 100% สามารถ reuse recycle ได้ในอนาคตนะครับสำหรับรุ่นเนี่ยดูได้จากหน้ากล่องเลยนะครับ เพราะว่าจะมีรูปตัวเครื่องอยู่บนฝากล่องปั๊มนูนขึ้นมา ถ้าเกิดเราลูดนิ้วเนี่ยมันก็จะสะดุดด้วยนะครับ แล้วก็detail ค่อนข้างดีนะ ขอบๆก็จะมีเงาตามเครื่องเลยนะครับ สวยดี แล้วก็สังเกตเห็นไหมครับว่าด้านบนตัว Pro เนี่ยนะครับจะมากับตัว Dynamic Island แล้วนะครับ ด้านหลังกล่องเหมือนเดิมนะครับ รูดด้านบน รูดด้านล่างแกะออกมาได้เลยนะครับ แล้วก็ ตัวเครื่องเนี่ยต้องบอกว่าสีรู้ตั้งแต่หน้ากล่องใช่ไหมครับ แล้วก็โดยรอบเครื่องไม่ว่าจะเป็นคำว่า iPhone โลโก้ Apple รอบๆเครื่องเนี่ยก็จะเป็นสีนั้นๆ อย่างนี้เป็นสี silver นะครับ และตัว 14 ธรรมดาเนี่ยนะครับก็จะเป็นสีม่วง เห็นไหมครับว่าสีจะไม่เหมือนกัน ไม่รู้ว่าในกล้องจะเห็นความแตกต่างหรือเปล่า ดูด้วยตาเปล่านะครับ ก็ไม่รู้คิดไปเองหรือเปล่า กล่องมีขนาดแตกต่างกันเล็กน้อย ตัว Pro จะมีความหนากว่านิดนึง แบบนิดเดียวจริงๆนะครับ ส่วนน้ำหนักเนี่ยโอ๊ตจับถือดูแล้ว ตัว Pro น้ำหนักมีความหนักกว่านะครับ ก็เป็นไปได้เลยเรื่องของวัสดุเขาใช้เป็นสแตนเลสนะครับ ตัวนี้เป็นอลูมิเนียม แล้วก็กล้องตัวนี้มีเยอะกว่านั่นเองนะครับ เดี๋ยวเราแกะเลยละกันนะฮะ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลา ตื่นเต้นอ่ะ นี่ ตื่นเต้นตื่นเต้นโอ้ สวยนะ นี่นะครับ แล้วก็หน้าจอนะครับก็จะเป็นกระดาษแบบนี้ สวัสดีเห็นไหมครับว่าใหม่แบบรู้สึก feel อย่างเงี้ยมันดีมากนะครับ แต่ว่าถ้าใครอยากดูเครื่องให้ดูแป๊บเดียวนะครับ วางก่อน อุปกรณ์ในกล่องก่อนนะครับ มีสายชาร์จ1เส้นนะครับ ก็ C to Lightning Port นะครับ แล้วก็จะมีซองเล็กๆ ตามธรรมเนียมของเขานั่นแหละ มีคู่มือการใช้งานเข็มนะ แล้วก็เป็นในส่วนของสติกเกอร์ครับ ใครชอบไปแปะตามรถตามอะไรเนี่ยก็เห็นอยู่ก็น่าจะถูกใจกัน ไม่ผิดคาดนะครับ อุปกรณ์ภายในกล่องเขาก็เท่านี้แหละนะ ไม่มีอะไรมากกว่านี้หรอกเนาะ เขามาแนวนี้แล้วเขาคงไปทางอื่นไม่ได้ เดี๋ยวเรามา set up กันนิดนึง เพราะว่าโต๊ะมันเป็นสีขาวเนาะ เราก็เอาเครื่องเนี่ยมาไว้บนนี้สักนิดหนึ่ง ดีไซน์โดยรอบครับ sizing เหมือนเดิมนะครับ พอจับถือแล้วสัมผัสได้ถึงน้ำหนัก เพราะว่าวัสดุตัวเครื่องที่เขาใช้เนี่ยยังคงเป็นสแตนเลสนะครับ ฝาหลังจะเป็นแบบด้านนะครับ ผิวด้านแบบนี้เลยดีเหมือนกัน สัมผัสดูหรูหราพรีเมียมเหมือนเดิมแหละ แล้วก็กล้องหลังนะครับให้มา 3 ตัวเหมือนเดิม แต่ว่าขยับความละเอียดเลนส์หลักขึ้นมาสูงเป็น 48 ล้านเนาะ แล้วก็โมดูลกล้องนะครับเขาว่ากันว่านะ ซึ่งโอ๊ตยังไม่ได้เทียบกับตัว 13 แหละ คือไซส์กล้องเนี่ยเท่าเดิมแต่ว่านูนมากกว่าเดิมนั่นเองครับ อันนี้คือรอบๆเครื่องนะครับ ด้านล่างก็ไม่ได้มีอะไรครับ เป็นพอร์ตชาร์จLightning Port เหมือนเดิม อันนี้น่าเสียดายมากๆเลย ถ้าเกิดเขาเปลี่ยนตั้งแต่รุ่นนี้น่าจะดีนะครับ อันนี้ก็เป็นโดยรอบเครื่องครับที่ต้องบอกเพิ่มเติมอีกนิดนึงนะครับ ก็คือรุ่นที่จำหน่ายในไทยเนี่ยยังคงมีถาดซิมให้อยู่ แล้วก็ถ้าเกิดใครเคยเห็นสื่อนอกรีวิวไปแล้ว หรือว่าจับเครื่องเปิดเครื่องไปแล้วเนี่ยจะเห็นได้ว่าจะมีในส่วนของ Satellite นะครับ ก็จะเป็นเหมือนเสาสัญญาณบริเวณตรงนี้ ซึ่งรุ่นที่จำหน่ายในไทยไม่มี สำหรับตัว 14 ธรรมดาโอเชื่อว่าหลายๆคนก็บางคนก็รอแหละนะครับ แต่อาจจะไม่ได้ว้าวสักเท่าไหร่โอก็เลยแกะแบบ ชิวๆแล้วกันนะครับ รูดเลย นี่ ชอบอะการรูดอะใครซื้อ iPhone ให้โอรูดได้นะโอชอบรูด สนุกดี นะครับ กล่องบางๆเหมือนเดิม สีที่อยากจะอวดก็คือสีนี้เลยนะครับ เป็นสีม่วง นี่ มันจะเป็นม่วงแบบนี้ รูด สีม่วงนี้นะครับ ก็จะเป็นม่วงเผือกๆตุ่นๆหน่อย ไม่ใช่ม่วงฉูดฉาด แล้วก็ไม่ถึงกับอ่อนซะทีเดียว แต่จริงๆ ถ้าเกิดมองเผินๆแบบผ่านๆจริงๆ เกือบจะออกขาวนะ คิดว่าสีนี้น่าจะใส่เคสแล้วสวยนะครับ ส่วนเลนส์เนี่ยนะครับ แตกต่างจากตัว Pro ชัดเจนเลย เล็กกว่าแบบ เรียกว่าเป็นคนละชุดเลยก็ว่าได้นะ มองแบบนี้ก็น่าจะรู้แล้วนะครับ อันนี้คือตัวเครื่องโดยรอบครับ น้ำหนักก็เบา เทียบกันชัดๆนะครับ 14 Pro แล้วก็ 14 ธรรมดา เลนส์เนี่ยคนละเรื่องเลยเห็นไหมครับ ไซส์เนี่ยคนละเรื่องเลยนะครับ ส่วนสีสันเนี่ยพอเทียบกันแล้วมันม่วงจริงๆ มันไม่ได้ว่าไม่ได้ไม่ม่วงเลยนะครับ สีก็ออกม่วงอยู่ ดูด้านข้างนะครับ วัสดุแตกต่างกันชัดเจน ตัว 14 ธรรมดาเนี่ยวัสดุเป็นอลูมิเนียมมันก็จะมีความเบาลงนะครับ โอ๊ตให้นึกถึงตัว 13 รุ่นก่อนนะ 13 กับ 12 เนี่ยตัวเครื่องคล้ายๆเดิมเลยนะครับ แทบจะไม่เปลี่ยนแปลงเลย ส่วนจอด้านหน้านะครับ ตัวนี้ยังคงมาพร้อมกับ notch ด้านบนนะครับ เป็น notch น่าจะไซส์เท่ากับ 13 เลย เทียบกันด้านหน้าบ้างนะครับ เห็นไหมครับว่ามี notch กับ Dynamic Island นี่คือต่างกันชัดเจน ใครอยากรู้ว่าถือ 14 Pro นะ ซื้อตัว Pro ไปเลยเพราะว่าเนี่ยมันต่าง ไหนๆก็อยู่ในเรื่องหน้าจอแล้วนะครับ ก็ทั้งคู่เนี่ยขนาด 6.1 นิ้วเท่ากันนะครับ เป็นหน้าจอ Super Retina XDR ทั้งคู่ แต่ว่าตัว Pro เนี่ยนะครับ เป็นหน้าจอ LTPO ดังนั้นก็จะได้ในเรื่องของ Always On มา แล้วก็ตัวนี้เป็นหน้าจอ ProMotion ด้วย ก็จะมีอัตรา refresh rate 1 ถึง 120 Hz ครับ ในเรื่องของความสว่างตัวธรรมดาจะอยู่ที่ 800 nit แล้วก็พีคได้สุดๆที่ 1,200 nit ครับ แต่ว่าตัว Pro เนี่ยจะขยับขึ้นมานะครับ ก็ความสว่างอยู่ที่ 1,000 nit พีคได้สุดที่ 2,000 nit วัสดุหน้าจอเหมือนกัน Ceramic Shield ดังนั้นก็ติดฟิล์มกันรอยดีกว่า สำหรับ Always On นะครับเขาก็เซตค่ามาให้ตั้งแต่แกะกล่องเลยนี่แหละ อันนี้โอ๊ตเปิดไว้อยู่ อันเนี้ยเป็น Always On แล้วนะ เห็นไหมครับว่าสีสันยังมีความสดใสแล้วก็ชัดเจนอยู่นะครับ ถ้าเราปลดล็อก นี่สีก็จะสว่างขึ้นวาบขึ้นมาแบบนี้นะครับ ก็ถือว่าโอเค ใครใช้ iPhone 14 Pro แล้วก็ Pro Max เนี่ยก็จะเป็นรุ่นที่หน้าจอจะไม่ดับครับ แต่ตรงนี้ถ้าใครไม่ชอบก็ไป setting ให้มันปิดได้ด้วยนะ มาถึง Dynamic Island นะครับ อันนี้เป็นกิมมิคที่หลายๆคนก็อยากจะรู้ว่าทำงานยังไงเป็นยังไงนะครับ ต้องบอกแบบนี้นะครับว่าเป็นไปตามภาพหลุดเลยนะสำหรับดีไซน์หน้าจอคือจะมีการเจาะรูกล้องกับเซ็นเซอร์เนี่ยแยกกันนะครับ แต่ว่าการเชื่อมกันตรงนี้เนี่ยเป็นการดับของหน้าจอ เพราะว่าตัวนี้เนี่ยเป็นหน้าจอ OLED ครับ เวลาดับแล้วเนี่ยก็จะเป็นดับที่ดำสนิทดูเนียนไปนั่นเองนะครับ ส่วนการทำงานตรงนี้เนี่ยเวลาเราเข้าแอปพลิเคชันต่างๆ ตอนนี้ที่รองรับก็จะมีแอปสำหรับการฟังเพลงนะครับ แล้วก็จะเป็นแอปที่ติดเครื่องมาใน iPhone ของเราอย่างเช่นการจับเวลาอะไรทำนองนี้นะครับ ก็จะสามารถใช้งานได้ การโทรเนี่ยก็จะมี Dynamic Island เป็น Pop up ขึ้นมาเช่นเดียวกัน มาถึงเรื่องกล้องนะครับ กล้องหน้าให้ความละเอียดเท่าเดิม 12 ล้านพิกเซลครับ แต่ว่าเขามีการเพิ่มความสามารถขึ้นมานั่นก็คือ Auto Focus Auto Focus ที่เขาว่าโอ๊ตก็ยังไม่แน่ใจนะครับว่าการทำงานเป็นยังไง เพราะว่าใช้ 12 อยู่เนี่ยเขาก็มีการ detect จับหน้าอยู่เหมือนกันนะครับ อันนี้เดี๋ยวโอ๊ตขยับให้ดูก่อน นี่เห็นไหมจะมีสี่เหลี่ยมขึ้นมาแบบนี้นะครับ ก็มีลักษณะคล้ายเดิม แต่ไม่รู้ว่าดีกว่าเดิมยังไง เดี๋ยวขอเป็นการบ้านก่อนแล้วกันไปลองแล้วจะมาบอกอีกทีนึง แต่ที่แน่ๆเลยที่มันเพิ่มเข้ามาคือด้านบนเห็นไหมครับ มีคำว่า RAW อยู่นะครับ เราสามารถเปิดปิดการถ่าย RAW ด้วยกล้องหน้าได้ด้วย ส่วนเมนูอื่นเหมือนเดิมนะครับ ก็จะมีวิดีโอ Portrait Panorama นะครับ แล้วก็ Cinematic กล้องหน้าก็ยังคงถ่ายได้อยู่นะ มี Slow Motion มี Time Lapse อันนี้เป็น basic พื้นฐานทั่วไปครับ ส่วนงานวิดีโอนะครับ ก็ถ่ายได้ความละเอียดสูงสุด 4K 60 เฟรม กล้องหน้านะครับสามารถถ่ายวิดีโอ ProRes ได้ แต่ว่าจะจำกัดในเรื่องของความละเอียดที่ 4K 30 เฟรม หรือถ้าถ่าย 60 เฟรมจะต้องไปที่ 1080p กล้องหลังนะครับ อัปเกรดความละเอียดมาโอเคแหละ แน่นอนให้มา 3 เลนส์เหมือนเดิม ก็จะเป็นเลนส์ wide เนี่ยเลนส์หลักเนี่ย 48 ล้านพิกเซลนะครับ แล้วก็ Ultra Wide 12 ล้าน แล้วก็ Telephoto 12 ล้านพิกเซลครับสำหรับการถ่ายรูปเนี่ยต้องบอกว่าสามารถนำไปแต่งต่อได้เลย เพราะว่าสามารถเปิดปิดไฟล์ RAW ได้ตรงที่เมนูเลยนะครับ เห็นไหมครับว่าตอนนี้เนี่ยเราปิด RAW อยู่นะครับ ถ้าเกิดเราถ่ายตอนนี้เลยเนี่ยเลนส์หลักจะให้รูปความละเอียด 12 ล้านครับ แต่ถ้าเกิดต้องการถ่าย 48 ล้านให้เปิด RAW ไป แล้วก็ถ่ายได้เลยครับ อันนี้ก็จะเป็นความละเอียดสูง 48 ล้าน นี่นะครับ เดี๋ยวลองซูมดูนะครับ นี่เป็นรูปความละเอียดสูง เห็นไหมว่าตัวหนังสือเห็นไหมฮะ ชัดอยู่ และเพื่อยืนยันว่ารูปนี้ 48 ล้านจริงๆนะครับ ดู detail ว่านี่รายละเอียดเป็นยังไง เห็นไหมครับว่า 48 ล้านนะครับ ขนาดไฟล์ 56.7 เมกะไบต์เลยนะครับ แล้วก็ขึ้นด้วยว่าตรงนี้เป็นไฟล์ RAW ในเรื่องของงานวิดีโอนะครับ เห็นไหมครับว่าเมนูด้านบนยุบยับมากเลยนะครับ ก็จะมีการถ่าย ProRes ได้สามารถเปิดปิดได้นะครับ เช่นเดียวกับกล้องหน้านะ ก็ความละเอียดจำกัดอยู่ที่ 4K 30 หรือว่าจะเป็น 1080p 60 เฟรมก็ได้ครับ นี่นะครับพอเปิดโหมด Action นะครับ ก็จะถูกตัดสลับมาที่เลนส์ Ultra Wide นะครับ พอกดถ่ายไปปุ๊บเนี่ย เราก็จะสามารถ move ได้ เดี๋ยวเราดู output กันว่าเป็นยังไงนะ นี่ ในโหมด Action นะครับ สามารถถ่ายได้ที่ความละเอียดสูงสุด 2.8K 60 เฟรม หรือถ้าใครมองว่ามันไฟล์ใหญ่เกินไปละเอียดเกินไปก็สามารถลดมันลงมาได้ที่ HD ก็ได้ครับ แล้วก็สำหรับโหมดนี้ Action เนี่ยสามารถใช้ได้ทุกระยะเลนส์ที่เขาให้มาเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็น 0.5 1 2 หรือว่า 3x ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับการแกะกล่องเล่นกล้องลอง Dynamic Island ที่มีความตื่นตาตื่นใจแบบหลายๆคนรอคอยนะครับสำหรับราคาเริ่มต้นเนี่ยต้องบอกว่าตัว 14 ธรรมดาเริ่มต้น 32,900 บาท ถ้าขยับมาตัว 14 Plus ก็จะอยู่ 37,900 บาท 14 Pro นะครับ 41,900 บาท แล้วก็ 14 Pro Max จะราคา 44,900 บาทนะครับ ราคาก็ความจุเริ่มต้นเท่ากันหมดเลย 128 กิกะไบต์ครับ ส่วนสีเนี่ยนะครับ สีพิเศษของทั้งซีรีส์เลยก็คือสีม่วง ฝั่ง 14 กับ 14 Plus จะเป็นสีม่วง Purple ธรรมดา แต่ 14 Pro กับ 14 Pro Max จะเรียกว่า Deep Purple จะเป็นม่วงแบบเข้มๆหน่อยออกจะดำก็ไม่ดำม่วงก็ไม่ม่วงนะครับ ก็แล้วแต่ชอบก็แล้วกัน คลิปนี้ถือว่ามาเป็นน้ำจิ้มเรียกน้ำย่อยก่อนนะครับ ติดตามรีวิวได้เร็วๆนี้อย่างแน่นอนสำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วขอไปเล่นก่อนนะ สวัสดีครับ